สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะ liverpool และนักเตะพรีเมียร์ลีกกันครับ หงส์เตรียมยื่น 120 ล้านปอนด์ liverpool เตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อีซักอีกครั้ง หลังนิวคาสเซิลได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวนิก โวเตอร์มาเดศูนย์หน้าวัย 23 ปีจากสตุตการ์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยแหล่งข่าวแทบทุกสำนักรายงานตรงกันว่าโวเตอร์มาเดเป็นตัวแทนของอีซักอย่างชัดเจน แม้พวกเขาจะต้องการกองหน้าอีกหนึ่งคน แต่การคว้าโวเตอร์มาเดจะช่วยให้นิวคาสเซิลเปิดใจปล่อยตัวอีซักให้ liverpool อย่างแน่นอน เครกโฮปนักข่าวฝั่งนิวคาสเซิลเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ผู้บริหารนิวคาสเซิลได้เดินทางไปที่บ้านของอีซัก เพื่อโน้มน้าวใจอีกครั้ง แต่นักเตะยังคงยืนกรานชัดเจนว่า เขาไม่ต้องการลงเล่นให้นิวคาสเซิลอีกต่อไป จุดหมายปลายทางเดียวของเขาคือ liverpool ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ฝั่งนิวคาสเซิลยอมรับความจริงว่าความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับสโมสรได้พังทลายลงเกินกว่าจะเยียวยาให้กลับมาได้อีกแล้ว อย่างไรก็ตาม พอล จอยส์ วงในฝั่งหงส์เปิดเผยว่า liverpool จะไม่ทุ่มเงินระดับ 150 ล้านปอนด์อย่างแน่นอน แม้ก่อนหน้านี้พวกเขาจะถูกนิวคาสเซิลปฏิเสธข้อเสนอจำนวน 110 ล้านปอนด์มาแล้วก็ตาม โดยคาดว่าข้อเสนอรอบนี้ของ liverpool จะอยู่ที่ราวๆ 120 ถึง 130 ล้านปอนด์ เนื่องจาก liverpool มองว่าพวกเขาไม่มีคู่แข่ง และใจของอีซักที่มีต่อ liverpool ทำให้สโมสรเชื่อว่าพวกเขาถือไพ่เหนือกว่า ฟาบริซิโอ โรมาโน คีธ ดาวนีย์ เครกโฮป พอล จอยส์ รายงาน กลาสเนอร์หวังลึกๆว่าเกอีจะได้ลงเล่นวันอาทิตย์นี้ให้พาเลซอีก ลือหงส์ปรับข้อเสนอเป็น 36 ล้านปอนด์บวก add-on แล้ว มัวแต่ตามข่าวอเล็กซานเดอร์อีซักกันทั้งคืน อย่าลืมว่าอีกดีลที่หงส์แดงกำลังเดินเกมอยู่คือ มาร์คเกอี ซึ่งดูใกล้ความจริงเข้ามามากแล้ว เมื่อคืนเกอีลงสนามช่วยให้คริสตัลพาเลสเข้ารอบท้ายฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกได้สำเร็จ หลังเกมกลาสเนอร์ยอมรับแล้วว่าเกอีอาจจะไม่ได้เล่นสุดสัปดาห์นี้ แต่ก็แอบหวังลึกๆว่าเขาจะยังใช้งานได้อยู่ ทั้งข่าวบอกว่า liverpool วางข้อเสนอ 36 ล้านปอนด์พ่วง add-on 4 ล้านปอนด์ให้ทีมอินซีพิจารณาแล้ว จะโดนใจไหม ต้องโดนสิ เหมือนได้มิดฟิลด์ใหม่อีกคน มีรายงานว่าสเตฟานไบเจติดจะอยู่พิสูจน์ตัวกับ liverpool ในฤดูกาลนี้ และนี่อาจเป็นการร่วมงานกับอาร์เนอร์ชลอตรวมถึงทีมสตาฟอย่างเป็นทางการระยะยาวครั้งแรก เนื่องจากการย้ายทีมของไทเลอร์มอร์ตันไปยังลียง และเจมส์แมคคอนเนลเตรียมย้ายไปอาแจกแบบยืมตัวทำให้ liverpool ต้องการเก็บไบเจติดไว้กับทีม และต่อยอดผลงานจากการถูกยืมตัวไปลาสปันมาดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ที่สำคัญไบเจติดยังถูกนับเป็นนักเตะเยาวชน ซึ่งไบเจติดยังถูกนับเป็นนักเตะเยาวชน หรือ homegrown สำหรับการแข่งขันรายการยุโรปของสโมสรอีกด้วย สรุปผลการจับสลากประกบคู่รอบลีกเฟส draw ของ liverpool เรอัลมาดริดเหย้า อินเตอร์มิลานเยือน แอตเลติโกมาดริดเหย้า แฟรงก์เฟิร์ตเยือน PSV เหย้า มาร์เซย์เยือน คาราบักเหย้า กาลาตาสรายเยือน น่าตื่นเต้นทุกเกม อาเนชลอตกุนซือหงแดง liverpool ให้ความเห็นถึงผลการจับสลากประกบคู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟส โดยย้ำว่าไม่มีเกมไหนง่ายเหมือนเคย และมีเกมที่น่าสนใจทั้งนอกบ้านและในบ้าน liverpool ประกบคู่ในศึก UCL รอบลีกเฟสมา ซึ่งเป็นอีกครั้งที่จะได้เปิดบ้านเจอกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด รวมถึงยังต้องเจอกับอินเตอร์มิลาน แอตเลติโกมาดริด แฟรงก์เฟิร์ต PSV มาร์เซย์ คาราบัก กาลาบาสราย ชลอตบอกว่าสิ่งแรกที่ต้องพูดคือมันเป็นการจับสลากที่ท้าทายมากเหมือนกับฤดูกาลที่แล้ว แต่เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ เพราะในแชมเปี้ยนส์ลีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรูปแบบใหม่ ไม่มีคำว่าจับสลากง่ายๆอยู่จริง แต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือ นี่เป็นการจับสลากที่น่าตื่นเต้นมาก เต็มไปด้วยเกมใหญ่ทั้งในบ้านและนอกบ้าน การได้ต้อนรับเรอัลมาดริดสู่แอนฟิลด์อีกครั้งเป็นเรื่องที่พิเศษ เกมเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นเกมที่น่าจดจำและผมคาดหวังแบบนี้ในครั้งนี้ ผมมั่นใจว่านี่จะเป็นเกมที่คนทั้งโลกจับตามอง ในเรื่องส่วนตัวการได้ลงเล่นกับทีมดัชอย่าง PSV ไอโอเฟนซึ่งเป็นทีมที่คว้าแชมป์ลีก 2 ปีติดต่อกัน ก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกัน กับกาลาตาสรายที่ได้แชมป์ตุรกี 3 ปีติด และคาราบักแชมป์จากอาเซอร์ไบจัน และการได้ลงเล่นกับทีมระดับอย่างอินเตอร์มิลาน แอตเลติโกมาดริด แฟรงก์เฟิร์ต และมาร์เซย์ก็แสดงถึงความแข็งแกร่งของการแข่งขันนี้ ไม่มีเกมในรอบลีกเฟสไหนที่จะง่ายเลยนั้นชัดเจน แต่ผมมั่นใจว่าแฟนบอลของเราจะตั้งตามองเกมในแอนฟิลด์ทั้งหมด รวมถึงเกมเยือน ซึ่งจะเล่นในสนามที่มีแฟนบอลที่คลั่งไคล้จะกระตือรือร้น พวกเขาจะตื่นเต้น และพวกเราเองก็เช่นกัน เรามีตารางการแข่งขันที่ยุ่งมากทั้งในประเทศและในยุโรป แต่เราตื่นเต้นและพร้อมสำหรับความท้าทายที่รออยู่ คริส วอดเดนฟันธงความเร็วเกมพรีเมียร์ลีกทำเวียตว่ายไปไม่เป็น คริส วอดเดนอดีตปีกทีมชาติอังกฤษแสดงความคิดเห็นว่าฟลอเรน เวียตส์เพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมนีของ liverpool กำลังเผชิญความยากลำบากกับเกมพรีเมียร์ลีกที่เต็มไปด้วยความเร็วและความเข้มข้น เอาวอดเดนบอกว่าไอเวียตสะดุ้งเมื่อต้องเจอสปีดบอลพรีเมียร์ลีกคุณดูออกเลยว่าเขาไม่ใช่นักเตะที่แข็งแกร่ง เขาเป็นนักเตะที่ใช้เทคนิคมากกว่า ตัวเขาเองยังมองว่านักเตะสายเทคนิคมักเจอความยากลำบากเมื่อย้ายมาเล่นในอังกฤษ เพราะลีกนี้เต็มไปด้วยการเข้าปะทะที่หนักหน่วงและเกมที่รวดเร็ว อย่างไรก็ตามวัตเดนยังเชื่อว่า VSD พอจะประสบความสำเร็จกับ liverpool หากผ่านช่วงแรก ๆ ไปได้ เขาบอกว่าเรารู้ถึงคุณภาพของเขาตั้งแต่สมัยอยู่เลเวอร์คูเซนแต่แน่นอนว่าเขากำลังเจองานหนักมากในช่วงแรก ๆ ชีวิตมันไม่เป็นอย่างที่คิดใช่ไหมจ่า เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์สอนหลุดเป็นตัวสำรองยาว หลังดานี่กาบาคาว แบ็คขวาจอมเก่ากัปตันทีม กลับมาฟิตสมบูรณ์และลุกเลือกลงเล่นเป็นตัวจริงก่อนแข้งอังกฤษ วันที่ 27 สิงหาคม 2568 ศึกในทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกำลังร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อดานี่ กาบาเคาแบ็คขวากัปตันทีมชาวสเปนกลับมาฟิตสมบูรณ์ หลังพักยาวกว่า 10 เดือน และพร้อมท้าชนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดาวเตะทีมชาติอังกฤษที่เพิ่งย้ายมาจาก liverpool เกมเปิดสนามลาลิก้ากับโอซาซูนาเทรนต์ได้โอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริง แต่โชว์ฟอร์มได้ไม่โดดเด่นนัก แม้มาดริดจะคว้าชัยไปได้ก็ตาม ทว่าหลังผ่านไป1สัปดาห์ ชาบี้อลอนโซกุนซือคนใหม่ จัดการส่งกาบาเคาลงสนามตัวจริงนัดแรกในรอบเกือบปี และเขาก็ตอบแทนด้วยฟอร์มการเล่นอันเหนียวแน่น พาทีมอัดเรอัลโอวิโด 3-0 อย่างเหนือชั้น รายงานจาก The Athletic ชี้ว่า คนใกล้ชิดกาบาเคาเชื่อว่าเจ้าตัวจะยังคงเป็นตัวหลักของอลอนโซต่อไป เพราะนอกจากฟอร์มการเล่นแล้ว เขายังมีบทบาทผู้นำในสนามที่ทีมขาดไม่ได้ ขณะเดียวกันเทรนต์ต้องเร่งพิสูจน์ตัวเองหากไม่อยากตกเป็นเพียงตัวสำรอง หรือถูกโยกไปเล่นในตำแหน่งอื่นเพื่อหาช่องทางใช้งาน การแย่งชิงตำแหน่งเบ็กขวาในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลจึงน่าสนใจไม่น้อย ระหว่างตำนานผู้ comeback กับดาวดังผู้มาใหม่ ซึ่งผลลัพธ์จะไม่เพียงกำหนดอนาคตของทั้งคู่ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงบัณฑิตการเรอัลมาดริดในยุคอลอนโซอีกด้วย กองหน้าใหม่มาแล้ว สาลิกาดงปาดเสือใต้ นิวคาสเซิลบรรลุข้อตกลงคว้าตัว นิกโวเตอร์มาเดศูนย์หน้าวัย 23 ปีจากสตุตการ์ดด้วยค่าตัว 80 บวก 5 ล้านยูโร โดยนักเตะจะบินมาตรวจร่างกายกับนิวคาสเซิลในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า มันน่าจะมีผลต่อดีลอีซักอย่างแน่นอน คอบบี้เมนูย้ำลาผี กานาโชยกซบเชลซี อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ 29 สิงหาคม 68 รอบนี้มีข่าวน่าสนใจเกี่ยวกับแมนยูมาอัปเดตเพียบ ซึ่งทั้งหมดมีแต่เรื่องนักเตะย้ายออก ขณะที่นิวคาสเซิลมาแรงสุดๆ สามารถปิดดีลซอยนิกโวเตอร์มาเดย์ได้อย่างรวดเร็ว ส่วนทางฝั่งฟอเรสต์กำลังจะได้แข้งใหม่อีกแล้ว แถมเป็นนักเตะยูเวนตุสด้วย ซึ่งจะเป็นใครนั้นเราไปหาคำตอบกัน Official Wolverhampton Wanderer ยืมลาดิสลาฟ เครชีเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสาธารณรัฐเช็กของจีโรนามาใช้งานหนึ่งฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขายที่ราคา 26 ล้านปอนด์ประมาณ 1,144 ล้านบาท Official Leeds United ยกเลิกสัญญากับแพทริกแบมฟอร์ดกองหน้าชาวอังกฤษ โดยเป็นการตกลงแยกทางด้วยความเห็นชอบใจของทั้งสองฝ่าย เชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าตัวอาเลฮันโดร กานาโช ปีกดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ราคา 40 ล้านปอนด์ประมาณ 1,760 ล้านบาท ซึ่งในข้อตกลงนั้น ปีศาจแดงมีเงื่อนไขที่จะได้รับเงินส่วนแบ่ง 10%จากค่าตัวการย้ายทีมครั้งต่อไปของนักเตะด้วย โดยกานาโชจะเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ยาวถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2575 ฟาบริซิโอ โรมาโน รายงาน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัว นิกโวเตอร์มาเดกองหน้าทีมชาติเยอรมนีของวอลฟาวเบสตุตการ์ดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ราคารวมโบนัส 85 ยูโร ประมาณ 3,230 ล้านบาท โดยขั้นตอนการตรวจร่างกายจะมีขึ้นภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า Nottingham Forest บรรลุข้อตกลงคว้าตัว นิโคโล ซาโวนาแบ็คขวาทีมชาติอิตาเลียนของยูเวนตุสได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยค่าที่คาดว่าสูงกว่า 15 ล้านยูโร ประมาณ 570 ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโน รายงาน liverpool พร้อมจะยื่นข้อเสนอขอซื้ออเล็กซานเดอร์ อีซัก กองหน้าดาวดังทีมชาติสวีเดนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกครั้งหลังจากที่สาลิกาดงกำลังจะได้ตัวนิกโวเตอร์มาเดจากวอลฟอร์เบสตุตการ์ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ยื่นข้อเสนอเงินราว 70 ล้านยูโร ประมาณ 2,660 ล้านบาท ให้แอร์เบไลป์ซิกพิจารณาอย่างเป็นทางการ เพื่อขอซื้อตัวซาฟี่ซิมอน กองกลางตัวรับชาวดัช ฟลอริอัน เปรตทินเบิร์ก รายงาน ขณะที่เชลซีซึ่งเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่อยากได้ซิมมอน ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ ฟลอริอัน เปรตทินเบิร์ก รายงาน คอบบี้เมนูกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษ ได้แจ้งกับแมนยูไนเต็ดแล้วว่า ตัวเขาต้องการย้ายทีมแบบสัญญายืมตัวในตลาดซัมเมอร์นี้ เพื่อโอกาสเด้งกันลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามแมนยูไม่เอาด้วยเพราะอยากให้ดาวเตะวัย 20 ปี อยู่ช่วยทีมและต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับผู้เล่นคนอื่นๆ ขณะที่ไทเรลมาลาเซีย แบ็กซ้ายชาวดัชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ย้ายไปเอลเช่แบบสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลโวเตบาอินเตอร์เนชั่นแนลรายงาน ลีดส์ยูไนเต็ดมีความคืบหน้าในการเจรจา ขอยืมตัวฟากุนโด บูอานาน็อตเต กองกลางตัวรับชาวอาร์เจนตินาของไบรตันแอนด์โฮอัลเบียนมาใช้งาน เบนเจคอบส์รายงาน RS โรม่าใกล้จะปิดดีลยืมตัวโกสตาซิมิกาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซของ liverpool มาใช้งานหนึ่งฤดูกาล โดยพร้อมช่วยจ่ายค่าเงินนักเตะแบบเต็มจำนวน ฟาบริซิโน โรมาโน รายงาน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณครับ